ก็บ่มีใครมาย่าอย่างสักอย่าง
บ่มีไผทำอย่างสักอย่างเลย
ครับบ่มีอย่างสักอย่าง ทุบแล้วก็หายเงียบไป
เออ
อันนั้นก็เอาเอาเหล็กมาวางไว้บ่ได้แล้วนะ คนก็บ่มีมีทำงานจะเยียบหัว
อืม
บอกให้เอาท่อมาเสริมกับบอกเอามานะครับ
อืม
อันทางไงนั่น
เออจำไงว่ายกมือจังไหน
โอ้ ลื่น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  อ๋อ ถ้าข้ามนี่ไปได้ก็ถึงหัวสะพานแล้วเนาะ
ครับใช่ใช่ ได้โยไปนี่หมด
มาได้อยู่ไปทางนั้นทางนี้มันมันบ่ได้เด้มันสิเรา
ตอนนี้มันสอนลงแล้วมันว่อนไปแล้วนี่
มันวันน่ะเด้ดิ ไปทางนั้น
เออ
ตลอดทั้ง
เพราะว่าโครงการ
เออ
อืม
โครงการมันอยู่ในระยะสองปี
สองปี
อือฮึ
คือถ้าไม่แก้ไขการสัญจรลำบาก
ยาว
นะครับไม่สัญจรเฉพาะคนสองฝั่ง
อืม ครับ
คนทั้งอำเภอเส้น ไปเส้นทางสายนี้ข้ามไปจังหวัดเชียงรายเพราะเป็นระยะทางที่ใกล้ที่สุดประหยัดค่าน้ำมันประหยัดค่าเวลา
อา อา
นะครับ
ขนาดรถไอ้ฉุกเฉินเขาก็มาทางนี้
ๆอ๋อรถฉุกเฉินก็มาทางนี้
รถฉุกเฉินส่วนมากจะมาเส้นนี้
ฉุกเฉินส่วนมากก็มาทางนี้
อา
ถ้าเกิดคนป่วยหนักจะมามาติดตรงนี้ไม่สามารถจะไปได้แล้วคนป่วยจะไม่ถึงแก่ชีวิตเหรอ
อา
<laughs> ขอวอนหน่วยงานที่รับผิดชอบมาช่วยดูแลด้วยครับ
ขอวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่า
จะวอนหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุบสะพานทำถนนเส้นเนี่ย
ครับ
อำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านหน่อยเถอะ
อา
เดินทางอ้อมก็ลำบากเนาะ
ครับ
ลึกแท้ทางนี้ไปบ่ได้แล้วเจ้า
ไป ทางเพไปบ่ได้ก่อครับ
ตอน
ทางนี้ก็ไปบ่ได้ละ
ตอนนี้เดินทางเส้นนี้ทุกวันก็ต้องอ้อมบ้านหนองแมดสามสิบกว่าโล
อืม ครับ
ที่สุดทำสะพานเล็กอย่างก็ได้ที่ว่าจะให้ชาวบ้านสัญจรสะดวกเจ้าเพราะเส้นนี้คงจะอันตรายละ
อืม อืม อ๋อ
นอนแล้วที่นี่ ก็เดี๋ยวพอจะเข้าไปแก้ไขเห็นอยู่ในว่าแต่ว่ามันค่ำเนาะ
เจ้า
แต่ว่ามันค่ำแล้วมันบ่ตันนี่นะดอกนี่นะมันมันระยะเวลาสัญญาเจ้าอยู่เป็นสองปีพุ่นนะ
อือหือเขาต้องเนี่ยเขาเขาลำบากเลยเจ้าต้องอ้อมบ้านหนองแมดสามสิบกว่าโลเจ้าก็
เจ้า เจ้าแม่นแม่นเจ้าต้องต้องอันเจ้าสมาเนาะต้องต้องอดเอาน้อยนะเจ้า
ในเมื่อเขาสร้างได้เขาตุบตอนน้ำหลากนี่เขาสร้างสะพาน
อ๋อ
ผ่านสะพาน
คือสัญญาของเจ้านะมันเดินแล้วนะเจ้าสัญญามันเป็นสัญญาไปแล้วเนาะแล้วก็เจ้าก็ถ้าเจ้าก็ดำเนินการอย่างสักอย่าง
เล็กบ่ได้ก็จะ อืม
อ่าประเดี๋ยวเนี่ยเจ้าก็ต้องหนึ่งก็ต้องทุบสะพานเนาะก็ต้องเริ่มทำละไอ้เนี่ยเจ้าก็อย่าปิด
ขอบ่เจ้าขอทำสะพานเหล็กสำหรับตีรถตีปกติกับรถเก๋งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์สัญจรได้นะเจ้าเนาะขอได้ก็เจ้าว่าเอาทำเป็นสะพานเหล็กชั่วคราวเนี่ย
เออ เออ รถหกล้อรถสิบล้อก็บ่ต้องฮื้อ
ติดป้ายอ่ะหกล้อสิบล้อ
สะพานเล็ก
บ่สามารถผ่าน
การทำสะพานเล็กมันแบบเส้นน้อยๆนะเจ้าพวกงบงบเจ้าเอามาทำเป็น อ่าทางเบียงที่แล้วนะเจ้า
อืม
ณประเดี๋ยวนี้
โอ้โหงบเสี่ยงบันักกะเจ้า
งบเสียงนัก
พอเป็นหลุมเป็นบ่อจะลดน้องปะลุไปเป็นกันละเจ้า
สะพานเหล็ก ไปฮับลูกฮับหลานก็คือต้องกลับรถกัน
อยู่โรงเรียนคนเดียวนะเจ้าห้าโมงน่ะไปปะตันน่ะ
ห้าโมงกว่าอนุบาลไปฮับบ่ตันเนี่ยนี่มันคือความเดือดร้อนที่ว่าโอ้มันทนมาหลายเดือนแล้วจะต้องทนกันเห็นใจกันมาหลายเดือนละทนใจรถรถเก๋งเนี่ยคือช่วงล่างพังกันไปละหลาย
เจ้า คือคืองบตัวสะพานเล็กน่ะ อ่าเขายกเลิกเนาะยกเลิกก็กลายเป็นอ่าทำทางเบียงนะเจ้า
แสดงว่า
ยกเลิก
แสดงว่าเปิ้นเปิ้นเสนอให้สร้าง สร้างสะพานเหล็ก แต่เฮาว่าเฮาบ่สร้าง เฮาจะใช้ทางเบี่ยง
เจ้าเขาเลือกเอาทางเบียงเพราะว่าผู้ต่ำสื่อเนาะสะพานเล็กเนี่ยอ่ามันต้องมีการเจ้าเจ้าเจ้าม้านะเจ้าเขาปฏิมาสร้างกันได้ง่ายๆเนาะที่นี่การเจ้าการเจ้าสะพานเนี่ยมันก็ปฏิมีเนาะมันก็ปฏิมีนักแล้วก็สองอ่า การทับน้ำหนักอย่างมันกับเต่ากันด้วยนะเจ้าการที่มามันน้อยจะก็เกิดเกิดนั้นจะเกิดนะเจ้า
ไปเอ็นดูชาวบ้านแต่เนาะอ่า
อ่าบ่ฮู้ว่าบริษัทรับเหมานี่เป็นบริษัทหยังนะครับ พอจะบอกได้ก่อครับ
อืม
<laughs>
<laughs> เขากดวางไปแล้ว
เนี่ย คิดว่าได้เปิ่งข่าวอีแล้วก็ดีเนาะเฮา